กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนยามเช้าๆเนาะ มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวคำ นาโมงคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้ไปเวียกไปหม่องเฮือนบ่าวจ้อยก็คือเฮือน น้องขวัญที่เสียชีวิตนะพี่น้องไป ถามเพิ่นว่าเพิ่นเป็นแนวใดเนาะเวียกงานพอสิได้แจกมื้อ วันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อเสาร์สิมานี่แหละ มีหยังก็ไป เบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะกับบ่าวคำเนาะ ไปพี่น้อง หาพี่น้อง สิลงไปกับสาวนางพี่น้อง ถามว่าขาดเคินหยังแน่เนาะเพิ่นก็ยังบ่มีหยังอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย มื้อสิแจกข้าวจังซี่นั่นแหละ ทาสก็ยังบ่ได้พี่น้อง ก็สิปรึกษากันว่าเงินเหลือเท่าใดเท่าใดก็ พอซื้อทาสบ่ สบายดีซะนะ
วิ่งให้ไปอย่างว่าจะจากบ่เนาะพี่น้องกระเป๋าใช้เงินตัง
เออ สาวนางบ่มีไผบริจาคบ่สาวนางว่า
กระเป๋าบ่มี ไปเพื่อนน้องฟันพี่น้อง
เมื่อคืนนี่ก็ได้ยินเสียงไห้เลาะ วัดอยู่พี่น้องเอ้ย อันยาเพิ่นเว้าเนาะ บ่บ่เชื่อพอเชื่อเนาะพี่น้อง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนี่ค่ะพี่น้อง
ว่าเพิ่น แม่น เพราะว่ามื้อแรกมันอยากสำคัญอยู่นะพี่น้อง เพิ่นก็ บ่มีคนดอกพี่น้อง เพราะว่า คือเห็นเลยเนาะสภาพ
พ่อไปอยู่กับอาจารย์เมื่อพ่อนอนอาจารย์
จะนอนบ่จัก ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเลยเนาะพี่น้อง หม้องเพิ่นอยู่เนาะ
ทางไปเรือนน้องฟันพี่น้อง บาดนี้มากก็บ่เห็นน้องฟันแล้ว ก็ได้เอิ้นใส่ได้มา
น่าสงสารพี่น้องเพิ่นก็อุดหิวเนาะข้าวก็กินแหน่บ่กินแหน่หั้นแหละ เปิดเพลงบ่จักเนาะ ก็มีแต่หมู่คู่พู้นแหละพี่น้องมาเพื่อนเพิ่นก็ เขาเจ้าก็บ่จักหยังเนาะพี่น้องมื้อเช้าก็เลยบ่ได้เอาพาข้าวลงไป บ่ได้เอาลงไปวัดไปว่าซ้ำนะเว้าง่ายๆซะ ธรรมดาก็ต้องมีพาข้าวพาน้ำเนาะพี่น้องพาเวรนะ ลงไป จำหันยามเช้าเนาะจนฮอดมื้อแจกพู้นแหละ ย่าเพิ่นบอกย่าขอย่าครูก็บอกพ่อแม่เราบอกเนาะเขาก็บ่ฮู้ก็สิมาบอกเพิ่นใหม่พี่น้องมื้ออื่นเลย สิให้เพิ่น เฮ็ดพาข้าวพาน้ำลงไปแล้วบัดนี้ฮอดมื้อแจกพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ซั้นสิบ่ได้กินข้าวกินน้ำเด้พี่น้องเอ้ย เห็นเมื่อคืนนี่ไห้รอรอวัดอยู่พี่น้องเอ้ย ก็คือตอนนี้ก็สิมาปรึกษา กันว่าสิเฮ็ดแนวใด สิมาเบิ่งเงินเหลือเท่าใดเท่าใดก็สิได้ ไปซื้อธาตุธาตุก็สิซื้อแบบถูกๆนะพี่น้องเอ้ยบ่มีเงิน ถ้าหากใครอยากช่วยเหลือก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ โทรหาบ่าวคำก็ได้โทรหาบ่าวไก่ก็ได้พี่น้องเอ้ย ทุกอย่างนั่นนี่เนาะถือว่าเพิ่นยืมเขามาเบิดเนาะถือว่า ถ้วยบวงกวงชาม แม้แต่ข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวก็บ่มีกิน ทุกอย่างหั้นแหละ น้ำในพื้นไผเพิ่นก็ ติดเขาไว้ตะกี้ก็ได้
อยากไปงานอ่ะ
คนก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย ว่างๆ
เขานะไว้ใช้เขา เขามานะ
ก็สิได้มา
มาไว้เด้อ
ถามเพิ่นใช่เลย
มาแล้วใส่น้ำไม่ล้างแล้วก็ล่างมาแล้วก็ใส่น้ำไม่ล้างแล้วก็ล่าง ปัดที่หนึ่งแล้วล่าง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 
โอ้ยเด็กเข้าเย็น
ลุงจอย
จินดา
มาสวัสดีกล้องกันเนี่ย สวัสดีพี่น้องกันเนี่ย
สบายสบายดีจินดา
กินได้ไหม
สบายดี
มันเยี่ยมบ้านคนนี้ค่ะพี่น้องเลย
โอเคโอเค
เก็บไข่ก่อนเก็บไข่
ฮะ พอดีแล้วก็ไป คุยกันเรื่องอัน ธาตุหยังแหละ มันมันสิ
มาปรึกษาหารือก่อนว่าจะ
เออปรึกษากันก่อนว่าสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังหั้นนะ เออ พอมันมัน
คอยเมื่อยกันมันแล้วคอยเมื่อย
มาอีกเงินน่ะเก็บเองได้นะอีกเงิน
เอ้ย
เก็บก่อนนะพะให้เราเก็บไข่ก่อนนะ มาวันเฮือนน้องจินดาแล้วพี่น้องเลยมาพ่อน้องจินดากินข้าวกินข้าวยัง สบายดีปะลูกโอ้ยน้ำมูกกันย่อยไป
เป็นหวัดนะฮะเนาะ พี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าก็บ่มีใส่
สบายดีป้าลุง
อ่า
กินข้าวกันยังมันเนี่ย
สบายดี
ปิ้งไก่มันตำบักหุ่งกับ
อืมป้าน่ะคือบอกเมื่อเอา มาเหตุป้าอยู่ตู้เย็นอยู่เฮือนข่อย
เออ
ยังเป็นท้องมักใหญ่
บอกไปอ่ะบอกไป
คันบ่มีเรื่องนี้ก็ให้แต่งกันมื้อเอามาเฮ็ดกินสู่หมู่กินผู้มาหมู่เพื่อนก็ได้
แต่งั้นเมื่อเอามาเหตุ อากาศเนี่ยมันเศร้าน่ะต้องมีผ้าขาวลงวัด
เออ
มีน้ำส้มมีนมมีขนมกระใส่ ในผ้าขาวน่ะมีเทียนพร้อม ว่าง่ายๆคือแต่งพระเวทลงวัด
อืม อืม จนฮอดมื้อแจกพู้นแหล้ว
แต่ฮักสิว่าเนาะ เมื่อคืนนี่จัวกันยาพอ
เพิ่นได้ยิน
ได้ยินเสียงน้องขวัญหายเลาะหิวข่าวเบิดคืน
จนเพิ่นมาเปิดจนเพิ่นเปิดไฟ
เอาข้าวเอาข้าวไปส่งแล้วเป็นบอก
นั่นแล้วเนาะ
รถ รถมามันมามันกินยังไม่ทันอีรถรถเครื่องมันมา
เออ
มันก็ไปโลกไปเลย
อ๋อย้านโหลดรถเครื่องมา
นั่นแล้วน้องขวัญน่ะหิวข้าวจัวกันยะจัวกันยะพอนั่น จนลุกมาใต้ไผ่
จังมีเสียง
ได้ยินเสียงน้องขวัญหายเลาะหอบวัดจนมาฮอดแจทางเขาแหว่เฮือน
ให้ เลาะวัด
หิวข้าว
ลูกกินข้าวบ่อิ่มเมื่อคืนนะ รถเครื่องมาพอดีมันกินข้าวบ่อิ่ม
เทียนดับก็อย่าเทียนดับแต่ว่า คันมีรถมีหยังมาแหละคือบ่กินต่อ
มันย่านรถมัน ย่านรถจนมัน
ยามมื้อเช้าน่ะเอาผ้าขาว
ยามมื้อเช้าต้องมีพระขาวลงวัดทุกมื้อจนฮอดมื้อแจก
ให้คู่มื้อยามมื้อเช้า เออ
จะเอายังเฮ็ดเนาะ
โอ้มันมีอยู่อยู่กินอยู่
แนวกินอยู่เฮือนข่อยข่อยเอามือไว้ให้
เตียงพู้น
แน่ถ้าจะไปเป็นแน่ทำแน่กินอยู่พุ่นขนาดไปปลุกก็ยังบ่ลุก
ป่า
บ่มื้ออื่นยินบ่ฟัง
บ่แม่นแนวนั้นเจ้าต้องไปเอาแต่แรงวานนี้
เริ่มต้นโลด เออเอายามมื้อแลง
มาเฮ็ดไว้
เออยามมื้อแลงมาเฮ็ดไว้
ก็ยังว่าเฮาสิเฮ็ดกินก็ยังเอาไปนะเฮ้ยเว้ามันแจ้ง
นั่นนะ
โอ้ยเนาะ
ไผสิเอาไปคันเจ้าไปเอาละบ่าวเอ้ย
บอกโตไว้ เอาไปไว้เอาไว้ให้ตัวเฮ็ดกินนั่นน่ะ
ตอนแรกไปเอา
เออ
ตอนแรกตอนแรกเอา
คันเจ้าสิมกเจ้าก็มกไปโลดละไผ
เออ ไปย่างก่อนพุ่นละหมอแปรอยู่พุ่นเลย
ตอนแรก
คันเจ้าสิมกสิ
ตอนแรกเอามาให้ไว้
สิต้มหรือว่าสิแกงเขาเอามาเฮ็ดไว้มื้อแลงนี้
เออ เฮ็ดเฉพาะให้ให้มันกินน่ะ
เออ
โดย
เออแล้วเจ้าก็ไปซื้อเอาน้ำส้มน้ำเส้มหยังก็ได้ใส่โลด
เนี่ยมีอยู่
เออ
น้ำส้มน่ะมี
มีก็ขนมขนม
ขนมเดี๋ยวไปซื้อก่อนตอนแรกก่อนจะไปซื้อกันเนาะ
แนวมันมักก็ใส่ไปโลด
พอสงสารเนาะมัน
คันมีน้ำหมองน้ำไม้แกงก็แกง
มันมักกินเด้
ไว้แล้วก็เอาลงไปให้
แกงเนาะเนี่ย เอาหน่อไม้ตอนนี้แกงให้กินตอนแรก
ก็มาปรึกษาเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้เนาะพี่น้องหนึ่งมาก็คือทาสก็ยังบ่มีเนาะ
ตอนบักหมูก็มักแกงหน่อไม้ก็มัก
แล้วก็แผ่แจกก็
แนวใดแล้วมันมากอะหายับ
ยังสิไผสิจะแผ่ บ่คำก็
ไว้แล้วก็แต่งผ้าขาวลงวัด
บอก ซุเพิ่นกันอยู่ให้มาปรึกษากันเบิ่งถ้าราคาเท่าใดไปเบิ่งเงินเหลือเท่าใดก็จั่งว่ากัน
ปรึกษาหารือกัน
เพิ่นก็บ่มีพี่น้องอยู่ในกินก็จักสิเฮ็ดได้อีกยังบ่มีเนาะ
แหละเนาะ
ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
พอได้ยินอะไรเราพอว่าได้กิน
นี่แหละคนเฮานี่มันยามมันบ่มีมามัน
เนี่ยพอน่ะเพิ่นได้ยินมันนกควันน่ะหายหรอกอยู่จนมาฮอดแจ้พี่แจ้ทางแวเฮือนพี่เพิ่นจังจังเดินเพิ่นเลยรู้ว่าเปิดไพ่จังได้ยินจังมีเสียงหายนะ คันเนี่ยจั่วก็ยืนยันว่าได้ยิน
ก็ ที่ผ่านมาก็มี เอฟ ซี ทางอื่นมาช่วยเหลือก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณคุณคุณหลายๆเนาะ
มันได้มันห้องเสียงดังก็มันห้อง
ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเนาะผู้ที่มาช่วยเนาะ
นั่นแล้ว
ขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนเนาะ
น้องควัน
เอฟ ซี บ่ว่าทั้งของไผของไผเนาะ YouTube ช่องใดก็ขอให้ เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ
แล้วเฮาก็สิมาบอกนั่นนี่แล้วให้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินน่ะไว้แล้วก็ลงจังหัน
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้เนาะพี่น้อง
ส่งข่าวนะ ส่งข่าวให้มันวิทย์บ้านจนทำมาแจกเพิ่นได้ส่งข่าวนะ
กลางคืนไปส่งมองนี่
อ่า
ตอนแรกไป
อืม
ก็ส่งยับไปเรื่อยๆนะ
อ่ะคันแรกคือเว้าก็ได้ ก็
คือว่าแหละ
เจ้าอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้หมอน่ะไปพังเขาเบิ่ง ว่าสิแนวใด
เอาละพี่น้องไอ้คลิปนี้
เอออย่าให้มันเหลือแหละอย่าให้เงินเหลือแหละอย่าให้เจ้าเหลือไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำ
มาก่อน พี่น้องเอ้ยขอลาคลิปลงเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องพบกันใหม่อีกคลิปหน้าพี่น้องสบายดีเบิดสมองสุบอนเพราะว่าพังลาวพังไทยหรือว่าเมืองนอกเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อ
สบายดี
เอฟซี
สบายดี
อยู่ทางใดทางใดกันเนาะ
สบายดี
ฝากเขาเบิ่งเขาส้มสองซอนางเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแห่งใจเนาะ สบายดี
จะไปดีลูกจะไปดีกล่องเอาไหม
เก้านาที
เออ
กว่า
มาฮอดนี้ก็สิได้จบคลิปเนาะพ่อพี่น้องเนาะช่องบ่าวคำก็ขอติดตามเด้อพ่อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ บ่าวคำเด้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ่าวจอยแหละ อันน้องจินดาเนาะน้องขวัญคงได้ไปดีแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปดีได้มี
ขอให้เพิ่นไปอยู่ดีมีสุขเนาะ
มีในนอนกินตาคนเดียวในนี้แฟน แม่อักมาข้ามข้าม
ผู้ใดเข้ามาติดตามและชมก็กดติดตามบ่าวคำขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเนาะพี่น้อง มาฮอดนี้ก็บ่มีหยังหลายมีแต่คำว่าอวยพรสบายดีเบิดสิหมกสมบูรณ์
สวัสดี